สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mook Berry Channel นะคะสำหรับวันนี้มุกก็จะมาแชร์สูตรมาร์กหน้าที่ง่ายมากเลยค่ะทุกคน ซึ่งสูตรนี้เป็นสูตรที่ได้จากช่องประเทศญี่ปุ่นนะคะสำหรับสูตรนี้ก็จะช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ช่วยทำให้ผิวอิ่มน้ำค่ะ และก็ช่วยทำให้ผิวเรียบเนียนกระจ่างใสยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ส่วนขั้นตอนวิธีทำจะมีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ
ส่วนผสมตัวแรกที่เราจะใช้ในสูตรนี้ก็ให้เราใช้ครีมนีเวียค่ะสำหรับครีมนีเวียเขาก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวแล้วก็ช่วยทำให้ผิวใสเรียบเนียนกระจ่างใสยิ่งขึ้นด้วยนะคะในสูตรนี้ก็ให้เราใช้ครีมนีเวีย หนึ่งถึงสอง ช้อนชาค่ะ ส่วนผสมตัวต่อไปก็ให้เราใช้เจลวาสลีนค่ะ เจลวาสลีนเขาก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวแล้วก็ช่วยลดจุดด่างดำต่างๆด้วยนะคะ ในสูตรนี้ก็ให้เราใช้เจลวาสลีนครึ่งถึงหนึ่งช้อนชาค่ะ ส่วนผสมตัวต่อไปก็ให้เราใช้แป้งเด็กค่ะ จะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ หรือถ้าใครมีแป้งข้าวโพดหรือว่าแป้งข้าวเจ้าก็ใช้เป็นตัวนั้นก็ได้ค่ะ แป้งข้าวโพดหรือว่าแป้งข้าวเจ้าหรือว่าแป้งเด็กเขาก็จะช่วยทำให้ผิวนุ่มเนียนใสยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ช่วยในการลดความมันบนใบหน้าด้วยนะคะ สำหรับแป้งก็ให้เราใช้ครึ่งถึงหนึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันค่ะ
สำหรับขั้นตอนที่การใช้สูตรนี้นะคะ ก็ให้เราใช้สูตรนี้มาร์กหน้าของเราช่วงก่อนนอนหรือว่าหาเวลาว่างในการทำได้เลยค่ะ ก็นำส่วนผสมมาร์กให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ จากนั้นก็นวดเป็นเบาๆค่ะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีแล้วค่อยใช้กระดาษทิชชู่หรือว่าสำลีเช็ดออกก่อนแล้วค่อยล้างออกด้วยสบู่หรือว่าโฟมล้างหน้านะคะ ส่วนคนที่มีผิวที่แห้งก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่าได้เลยค่ะ สูตรนี้สามารถทำได้ทุกวันหรือว่าอาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งหรือ สามถึงสี่ ครั้งได้ค่ะ ส่วนคนที่มีผิวที่แพ้ง่ายก็ควรที่ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ สำหรับในสูตรนี้ไม่ทำให้ผิวของเราหรือว่าหน้าของเรามันนะคะ เพราะว่าแป้งเด็กหรือว่าแป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวโพดนะคะ เขาจะช่วยดูดซับความมันบนใบหน้าของเราค่ะ ซึ่งจะช่วยทำให้ผิวของเราเรียบเนียนแล้วก็กระจ่างใสยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ก็ไปทดลองทำกันดูได้นะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ